สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ channel ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการตรวจดวงชะตารายเดือนค่ะ คลิปนี้เป็นการตรวจดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ เป็นดวงรายเดือนของเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2565 นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ สับไพ่นะคะ แล้วก็ครูจะเลือกไพ่ขึ้นมานะคะ ทั้งหมด 12 ใบนะคะ เป็นตัวแทนของ 12 ภพเรือนนะ มาดูกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 ได้มาเรียบร้อยแล้ว มาดูสีคนวันเสาร์จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคะ คือตำแหน่งวินาศนะคะ เรามาเริ่มต้นกันตั้งแต่ใบแรกก่อนเลยในเรื่องของตำแหน่งตัวตนค่ะนะคะ ในเดือนนี้นะคะ คนวันเสาร์เองมีเกณฑ์นะคะ ในเรื่องของการที่เราจะเดินทางนะคะ คืออันนี้เป็นในเรื่องของความคิดก่อน เราอาจจะมีในเรื่องของความคิดที่อยากจะเดินทางไปทำธุระต่างๆ คือส่วนใหญ่อะสิ่งที่เราคิดหรือสิ่งที่เราแพลนเอาไว้เนี่ย มันจะเป็นเกี่ยวข้องกับในเรื่องของงาน หรือเป็นสิ่งที่เราวางแผนไว้ล่วงหน้า จะไม่ได้มีแบบว่าในเรื่องของการที่แบบเอ้ยปุ๊บปั๊บฉันไปเลยไม่ใช่นะคะ อยากจะไปนั่นอยากจะไปนี่อยากจะเดินทางตลอดนะคะ ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าตัวคุณเองเนี่ย จะมีความรู้สึกนะคะ อึดอัดในเรื่องของภาระในเรื่องของหน้าที่ในเรื่องของความรับผิดชอบต่างๆ ที่เราจะต้องรับผิดชอบอยู่ ก็คือตั้งแต่เรื่องเล็กยันเรื่องใหญ่นี่แหละ มันจะมาสุมมันจะมารุมอยู่ที่ตัวเรานะคะ ก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ คือคนวันเสาร์เนี่ยโดยพื้นดวงเนี่ยจะเป็นกลุ่มธาตุไฟปลาย ฉะนั้นจะมีในเรื่องของความเข้มแข็งอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งนะที่ต้องเข้าใจเลยคือคนวันเสาร์อาจจะต้องเหนื่อยกว่าคนอื่น แต่ว่าเหนื่อยแล้วมันสบายในบั้นปลายไหมก็ขอให้เชื่อตัวเองเถอะว่าสบายแน่นอนนะคะ ในเรื่องของบั้นปลาย แต่ขอให้ช่วงนี้ตัวคุณเองเนี่ย ระวังในเรื่องของความเครียดนิดนึงละกันนะคะ เพราะว่าขึ้นมาเนี่ยเกี่ยวกับในเรื่องของตัวตนคิดนั่นคิดนี่อยากทำนั่นอยากทำนี่ตลอดเวลาเลย คือทำไม่ไหวนะคะ ก็ต้องจัดระเบียบในเรื่องของความคิดในเรื่องของการต่อยอดต่างๆ ด้วยว่าเอ๊ะอะไรกันแน่ที่มันสำคัญที่สุดนะคะ ส่วนนะคะในเรื่องของสุขภาพที่มันสะท้อนออกมานะคะ ในเดือนนี้จะต้องระวังสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับสายตาค่ะ บางคนอาจจะใช้สายตามากเกินไปทำงานนะคะ เพ่งจ้องคอม หรือว่าแม้แต่ในเรื่องของการเล่นโทรศัพท์นะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วย เพราะว่าขึ้นมาเกี่ยวกับในเรื่องของอาการตาพร่าตามัวนะคะ ส่วนอุบัติเหตุต้องระวังไหม อุบัติเหตุจะต้องระมัดระวัง แต่ว่าอุบัติเหตุเนี่ยจะเกิดขึ้นในเวลากลางวันมากกว่า จะเกิดจากในเรื่องของความประมาทของคุณนี่แหละ การเดินล้ม การทำของแตกนะ โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ แต่อุบัติเหตุใหญ่ๆมีไหมให้สบายใจเลยว่าไม่มีนะคะ ทีนี้นะคะมาดูในเรื่องของงานกันบ้าง ในเรื่องของงานนะคะตำแหน่งกัมมะนี่ทำงานเกินหน้าที่หรือเปล่าคะ สำหรับคนที่ทำงานบริษัทนะคะ ขึ้นมาว่าตัวคุณเองอาจจะมีในเรื่องของการที่จะต้องทำงานคนอื่นเพิ่มเติมด้วย หรือว่าทำงานนอกเหนือเกินหน้าที่ของตัวเองนั่นเองนะคะ ตรงนั้นฉันก็ต้องทำตรงนี้ฉันก็ต้องทำนะคะ งานหลักนะคะ งานรองก็คือต้องทำควบคู่กันไปนะคะ ถือว่าทำได้ไหมทำได้ เพราะว่าขึ้นมาในเรื่องของตำแหน่งในเรื่องของการทำงาน สิ่งที่มันดีที่สุดก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของเพื่อนร่วมงาน แต่ว่าสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยช่วงนี้ก็คือจะต้องทำเยอะนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการต่อยอดการแตกยอดธุรกิจไป หรืออาจจะต้องดูในเรื่องของส่วนอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่ทำธุรกิจเนี่ย ตำแหน่งนะคะในเรื่องของลูกน้องดีไหมลูกน้องอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะ ขึ้นมาว่าเขาอาจจะไม่ได้ active ไม่ได้ตั้งใจอย่างที่เราต้องการอย่างที่เราคาดหวังก็ต้องมีในเรื่องของการพูดคุยกัน ส่วนคนทั่วไปนะคะ ก็คือขึ้นมาในเรื่องของตำแหน่งลูกหลานบริวารก็คือขึ้นมาจะค่อนข้างที่จะดื้อนะคะ ถ้าเกิดใครที่มีลูกมีหลานมีบริวารอยู่ แต่ลักษณะของการดื้อเนี่ยจะไม่ได้ตอบโต้ไม่ได้เถียงอะไรคุณนะ แต่จะเป็นแบบดื้อเงียบๆมึนๆนะคะ ก็เลยต้องทำให้ตัวคุณเองเนี่ยจะต้องมีการคิดวางแผนหรือทำอะไรโดยการที่ว่าจะต้องคอยสั่งการจะต้องคอยบอกจะต้องคอยแนะตลอดนะคะ หรือคนที่ทำงานอยู่แล้วเป็นหัวหน้างานอย่างเงี้ยลูกน้องอาจจะไม่ค่อยได้ active เท่าไหร่ ส่วนในเรื่องของตำแหน่งผู้ใหญ่ค่ะขึ้นมาไหม ผู้ใหญ่อะนะคะขึ้นมานะเป็นไพ่ใบนี้ ผู้ใหญ่ช่วยเหลือคุณไหมผู้ใหญ่ช่วยเหลือคุณแต่ว่าตัวคุณเองจะไม่ค่อยได้ขอความช่วยเหลือเท่าไหร่จะต้องแบบไม่ไหวจะต้องสุดๆจริงๆ ทีนี้ในเรื่องของการช่วยเหลือเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของความผิดพลาดเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเอกสารนะคะต่างๆนะขึ้นมานะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยเกี่ยวกับในเรื่องของความประมาทตรงนี้ เพราะว่ามีเกณฑ์แนวโน้มอาจจะโดนตำหนิได้ แต่ว่ายังช่วยเหลือเราไหมยังช่วยเหลือเราอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะ ตำแหน่งกระดุมพระนะคะในเรื่องของการเงินขึ้นมาต้องระมัดระวังนิดนึงคือการเงินเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของหนี้สินภาระเก่าๆอ่ะที่เราจะต้องแบกรับทีนี้มันผ่านไปได้ไหมมันผ่านไปได้มันรอดแหละแต่มันโคตรที่จะเหนื่อยเลยนะคะอาจจะต้องพยายามอาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงแต่ว่ามันมีโอกาสที่จะฟื้นตัวไหมมันมีโอกาสที่จะฟื้นตัวแน่นอนแต่ต้องทำจนแบบ ต้องทำให้มันเหนื่อยอะจนร่างแหลกจริงๆอะดูไพ่สินะขึ้นมาเป็นรูปคนนอนสลบเลยแปลว่าอะไรเราต้องทุ่มเทเราต้องพยายามนะคะมันถึงจะสำเร็จส่วนในเรื่องของการใช้จ่ายต้องระมัดระวังในเดือนนี้อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือค่ะในเรื่องของการเงินนะคะคือเราก็เหนื่อยแล้วก็หาเงินอยู่แล้วแหละแต่ว่าพอมีใครมาขอความช่วยเหลือเป็นยังไงคะคนวันเสาร์เหมือนจะใจร้ายแต่จริงๆแล้วใจดีพร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่นตลอดอะไรที่เล็กน้อยอะไรที่พอที่จะหยิบยื่นหรือช่วยเหลือคนอื่นอย่างเงี้ยเราก็คือให้เขาไปเลยเต็มที่นะคะอ่ะ ก็ไม่เป็นไรช่วยเอาแบบตามแบบพอสมควรละกันนะคะเพราะว่าขึ้นมาว่าในเรื่องของการช่วยเหลือของเราเราคงไม่ได้แบบช่วยเหลืออะไรมากมายจนเราเดือดร้อนอยู่แล้วนะคะส่วนในเรื่องของตำแหน่งนะคะในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางการเดินทางใกล้การเดินทางไกลมีในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางอยู่แล้วแต่ว่าขึ้นมาในเรื่องของเพื่อนนะคะขึ้นมานะคะโดดเดี่ยวค่ะไม่คบใครแล้วหรอนะคะเพื่อนเจอตัวยากเหลือเกินนะคะเพราะว่าขึ้นมาเป็นแบบนี้หมายถึงอะไรคะชอบที่จะอยู่คนเดียวค่ะนะคะถ้าเกิดเพื่อนจะมาเจอจะต้องมีการวางแผนจะแบบปุ๊บปั๊บมานัดเจอกันเลยไม่ได้นะคะแล้วก็เราช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของความคิดการที่เราอยากจะหาอย่างอื่นทำเพิ่มเติมทำให้เรามีความรู้สึกว่าอยากจะโฟกัสกับงานหรืออยากจะโฟกัสกับสิ่งที่ทำนะคะไม่ค่อยได้ไปสังสรรค์ไม่ค่อยได้ไปปาร์ตี้กับคนอื่นเท่าไหร่นะคะแต่เพื่อนยังคบอยู่ไหมเพื่อนยังคบอยู่แต่เรานี่แหละจะห่างหายไปจะไม่ค่อยอยากคบไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครเท่าไหร่นะคะส่วนต่อมาค่ะตำแหน่งพันธุค่ะพูดถึงในเรื่องของที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยนะขึ้นมานะเราอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดกับที่อยู่อาศัยมีความรู้สึกว่าอยู่แล้วมันไม่สบายอกสบายใจอย่างที่เราคิดนะคะอย่างที่เราตั้งใจแต่ว่าขึ้นมาเนี่ยในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังดีอยู่นะคะในใบตำแหน่งพันธุเนี่ยจะหมายถึงในเรื่องของเจ้าที่นะขึ้นมาเจ้าที่ของคุณเนี่ยส่งเสริมคุณมากเลยนะคะเวลาตอนที่เราอยากจะกราบไหว้อย่างเงี้ยหรือเราอยากจะขออะไรก็คือให้ขอกับที่อยู่อาศัยนี่แหละดีที่สุดส่วนในเรื่องของตำแหน่งสุภาพที่เป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือขึ้นมานะคะยังคงปกปักรักษายังคงมีในเรื่องของการคุ้มครองคุณอยู่นี่แหละแต่คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยเชื่อมั่นหรือมีความรู้สึกว่าไม่ได้สนใจตรงนั้นเท่าไหร่อ่ะไม่เป็นไรอันนี้มันเป็นในเรื่องของความเชื่อแต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีในเรื่องของการกราบไหว้บูชาอยู่แล้วอ่ะบางคนอาจจะไหว้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วไม่ไหว้ในเรื่องของเจ้าที่ไม่ได้ไหว้ในเรื่องของที่บ้านเลยก็ต้องมาเสริมต้องมาเพิ่มเติมตรงนี้ไปนะคะส่วนคนที่กำลังมองหางานใหม่ ในเดือนนี้ค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้งานจะได้งานมาจากไหนคะจะได้งานมาจากเพื่อนแนะนำหรือว่าผู้ใหญ่แนะนำมาก็ลองทำค่ะเพราะว่างานนี้ค่อนข้างที่จะส่งผลดีกับตัวเราเองเลยแหละแต่เพียงแต่ว่าตัวเราเองจะเป็นคนที่คิดเยอะอะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆเราจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะจะดีไหมอย่างเงี้ยไม่ต้องคิดเยอะค่ะถ้าเกิดมีโอกาสเข้ามาก็คือให้รีบทำเลยรับรองไม่ผิดหวังนะคะส่วนในเรื่องของตำแหน่งปุตตะบอกไปแล้วตำแหน่งอริค่ะจะต้องระมัดระวัง ระมัดระวังนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการทะเลาะกันขัดแย้งกับผู้หญิง ถ้าเกิดคนที่มีแฟนอยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วแต่งงานแล้วต้องระมัดระวังค่ะ เกี่ยวกับในเรื่องของการทะเลาะกับคู่ของตัวเองค่ะนะคะ อาจจะถึงขั้นต่างคนต่างอยู่ หรือมีความรู้สึกว่าปัญหาตรงนั้นมันไม่ได้คลี่คลาย เราก็เลยเลือกที่จะเงียบไป ต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเอง คือมีเธอก็เหมือนไม่มี เหมือนฉันไม่มีใคร โอ้โห นี่จะร้องเป็นเพลงแล้วนะเนี่ย <laughs> นะคะ ก็ต้องดูกันละกันนะ ทีนี้ไหนดูซิความสัมพันธ์มันเกิดอะไร มันเกิดจากการที่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้ดูแล ไม่ค่อยได้หวานใส่กัน ไม่ค่อยได้เอาใจใส่กันเท่าไหร่เท่านั้นเอง มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดคุณกลับมาดูแลซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างมีการพูดคุยกันทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นแน่นอนนะคะ ส่วนคนโสด นะ คนโสดอลิมีไหมคนโสดอลิก็มีนะเป็นผู้หญิงนะคะทีนี้คนโสดในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเนื้อหอมค่ะนะคะ อาจจะมีคนที่เข้ามาชอบ หรือว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณชอบใครสักคนหนึ่งและอยากจะลุยอยากจะเดินไปข้างหน้าอยากจะรู้ว่าเอ๊ะเขาจะแบบมีใจหรือเปล่านะคะ เธอจะมีใจหรือเปล่านะ บอกได้เลยว่ามีเกณฑ์แนวโน้มที่เขาจะมีใจกลับสูง ฉะนั้นลุยเลยค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอย่าไปคิดเยอะ ถ้าเกิดเรามีความรู้สึกถูกอกถูกใจก็เดินหน้าลุยไปเลย เพราะมีในเรื่องของเกณฑ์การที่เราจะเจอคนที่ถูกใจแล้วก็เป็นไปอย่างที่เราต้องการนะคะ บางครั้งเนี่ยในเรื่องของความรัก การที่เราจะรอใครสักคนหนึ่งอะเข้ามาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่ถ้าเกิดเรามองเลยแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เป็นไร ฉันอยากจะลองแบบเริ่มต้นกับคนนี้ หรืออยากจะลองคุยนะคะกับคนนี้ดูก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะ ฉะนั้นทำไปเถอะอย่าคิดเยอะนะ คือครูมักจะย้ำอยู่เสมอว่าอย่าคิดเยอะเพราะว่าอะไร เพราะว่าคนวันเสาร์เนี่ยโดยพื้นดวงจะเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากนะคะ ส่วนต่อมานะคะ ตำแหน่งสุภาพบอกไปแล้วเอาการทำบุญเสริมดีกว่านะคะ การทำบุญเสริมเพิ่มเติมทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ค่ะ ปล่อยนกปล่อยปลาอันนี้ได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะทำอะไรเสริมเพิ่มเติมไม่สะดวกปล่อยนกปล่อยปลานะคะ สามารถที่จะเป็นในเรื่องของการบริจาคนะคะเสื้อผ้าของใช้นะคะให้กับคนอื่นได้นะคะ ส่วนตำแหน่งลาภะค่ะในเรื่องของโชคลาภนะขึ้นมาโชคลาภมีไหมโชคลาภมีนะคะ จะมาจากไหนจะมาจากตัวเองค่ะ ลองดูแล้วกันอายุพศเกิดเลขลงท้ายโทรศัพท์มีเกณฑ์หมดเลยนะคะ รวมถึงในเรื่องของเลขที่บ้านด้วยนะคะ เลขที่บ้านก็ได้ แต่ถ้าเกิดอยากจะลุ้นหลายๆเลขก็ไม่เป็นไรนะ ครูเตรียมไว้แล้วจ้ะนะคะ เดี๋ยวจะสับให้แล้วก็เลือกให้ ดูซิว่าจะได้เลขอะไรนะคะ หยิบให้มา3ใบเนาะมาดูกัน 2 8 7นะคะถูกนะ แล้วก็4ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ก็จบคลิปไปแล้วอย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับครูด้วย คอมเมนต์ให้นิดนึงนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วย แล้วเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ